นี่คือภาวะผู้นำของคุณ อันนี้คือลูกทีมคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณมีบารมีกับทีมคุณได้ ถ้าทีมคุณเล็กอยู่ แต่ถ้าทีมคุณนั้นเติบโตขึ้นเพิ่มเป็น2เท่า มันเริ่มมีปัญหาแล้วด้วยฝาครอบอันเดิม คุณเริ่มสร้างบารมีกับทีมคุณทำให้เขาเชื่อฟังคุณได้น้อยลงเห็นแก็บไหม แต่ยิ่งไปกว่านั้น ถ้า ทีมคุณมีการเติบโตมากขึ้น เริ่มมีลูกทีมเข้ามา ด้วยฝาครอบอันเดิม ความรู้เดิม ทัศนคติเดิม skill เดิม คุณเริ่มมีบารมีกับทีมคุณไม่ได้ทั้งเต็มที่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทีมคุณก็จะออกไป ทีมคุณอาจจะไม่เชื่อฟังคุณเหมือนเดิม และคุณเองจะรู้สึกว่าบารมีคุณลดน้อยลงจากตรงนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าคุณต้องขยายฝาครอบของคุณ คุณต้องขยายให้ความรู้ความสามารถคุณเติบโตขึ้น อย่างเช่น คุณต้องมีทักษะเพิ่มมากขึ้นทางด้านการสื่อสารกับคน มอบหมายคน หรือสอนงานคน คุณจะต้องรู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง เข้าใจคนมากขึ้น เคลียร์คนมากขึ้น คุณต้องมี mindset ที่ดี คุณต้องรู้ว่าคุณจะบริหารคนหรือสร้างคนยังไง mindset ของผู้นำต้องมี vision ต้องใหญ่ ทั้งหมดนี้จะทำให้คุณนั้นมีฝาครอบที่ใหญ่ขึ้น และทำให้คุณนั้น มีการสร้างบารมีกับทีมคุณได้อย่างที่ใจคุณต้องการ และพาเขาไปถึงเป้าหมายอย่างที่คุณตั้งใจไว้ได้ แต่ผมบอกให้เลยครับ สำหรับหลายหลายคนที่เพิ่งเริ่มเป็นผู้นำคุณอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ย ฉันเหรอเป็นคนที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ทีมของฉันนั้นเขาไม่เชื่อฟังฉัน ผมอยากบอกปกติครับว่า leaders are made not born ผู้นำอ่ะสร้างตัวเองได้ไม่ต้องเกิดขึ้นมาเป็นผู้นำ 100% ตั้งแต่ต้นก็ได้นะครับ คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยฝาครอบเล็กๆ แต่ผมบอกให้เลยครับ ถ้าเกิดคุณเพิ่มความรู้ทางด้านการเป็นผู้นำถ้าคุณเพิ่มทักษะการสื่อสารการ delegate งาน การบริหารเวลาตัวเองได้ ถ้าคุณนั้นเพิ่มและเปลี่ยนบุคลิกและทัศนคติในการผู้นำได้ ฝาครอบคุณที่เคยเล็กๆ จะขยายใหญ่ขึ้น และคุณจะมีบารมีกับทีมงานคุณได้อย่างที่ใจคุณต้องการ วันนี้นะครับในช่อง Albert Academy อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับที่อยากเป็นผู้นำ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ แล้วเจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ